วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านเติมเกม Elasticshop ที่มีเกมมากมายให้เลือกเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Seven Knights Honkai Star Rail หรือดาบพิฆาตอสูรและอื่นๆอีกมากมาย ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สะดวกปลอดภัย แถมบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทักไปที่ Facebook หรือ แอด Line @elasticshop อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ กดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปของเราได้เลยกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Black Clover M กับผม NT Channel นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่เราจะมาพูดถึงในเกมนี้ และก็จะไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับ น้อยเกมมากๆที่จะทำแบบนี้นะทุกคนนะ โอ้โห เกิดมาซะยิ่งใหญ่เลยนะทุกคนนะ ก็ง่ายๆเลยละกันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยละกันนะฮะเกมนี้นะครับผมเราสามารถเลื่อนขั้นระดับตัวละครได้นะครับ ไม่ใช่ว่าตัวละคร R ก็คืออยู่ระดับ R ไปตลอด ตัวละครระดับ เอส อาร์ ก็อยู่ เอส อาร์ ไปตลอด หรือตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ก็อยู่ระดับ เอส เอส อาร์ ไปตลอด ไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคนนะ ความจริงแล้วนะครับผมตัวละครของเรานะครับผมสามารถเลื่อนขั้นให้โหดแบบสุดๆไปได้สูงสุดนะครับผมคือระดับ LR เลยนะครับ คือแบบตึงมากๆนะทุกคนนะทรัพยากรก็หาได้ไม่ยากด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราก็จะมาเลื่อนขั้นให้ดู รวมถึงเราก็จะพาทุกคนมาหาทรัพยากรต่างๆด้วยละกันนะครับผม เริ่มที่อย่างแรกกันเลยละกันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ตัวละครระดับ R ที่เกริ่นไปเมื่อกี้เลย เราสามารถอัปเกรดขึ้นเป็นระดับ LR ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผม เพียงง่ายๆเลยนะครับ เราต้องมีศิลานะครับผมสำหรับ ตัวละครนั้นๆนะทุกคนนะ วิธีการได้รับศิลาตัวละครนั้นๆนะครับผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ทุกคนนะครับผมมีแต้มค่าความสัมพันธ์นะครับผมตามที่มันกำหนดนั่นแหละนะฮะซึ่งเราสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับผมตรงรูปหัวใจตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะจ๊ะซึ่งในการได้รูปหัวใจตรงนี้นะครับก็คือเอามันไปเล่นในเนื้อเรื่องต่างๆนั่นแหละนะครับรวมถึงอย่างที่สองในการที่เราจะอัพเลเวลหัวใจตรงนี้นะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเราสามารถใช้กล่องตรงนี้นะครับผมในการอัพได้ ซึ่งไอ้กล่องตรงนี้สามารถหาได้จากการทำ quest ผู้เล่นมือใหม่นะครับผมก็สามารถได้รับรวมถึงการเติมเงินก็ได้รับด้วยนะครับ เรากดเข้ามาตรงมุมซ้ายตรงนี้เลยนะฮะนี่เลยกดเข้ามาปั๊บนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วพอเราทำ quest นะครับผมสำเร็จไปเนี่ยบ้างที่เราเสร็จไปแล้วรอบแรกคือคือ quest ง่ายสุดเลยนะครับนี่ครับเราจะมี drop ตรงนี้ให้ด้วยนะครับและสิ่งของที่จะได้นอกเหนือจากตรงนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับซึ่งเราจะไปพูดอีกทีนึงว่าทำอะไรได้แล้วกันนะฮะไปตัดไปเลย ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมในการที่เราได้หัวใจมาตามเลเวลนะครับผมเราสามารถได้ศิลาตัวละครนั้นๆได้ด้วยนะครับนี่เลยเลเวลหนึ่งจะได้รับเลเวลสี่จะได้รับรวมถึงเลเวลหกจะได้รับและก็เลเวลแปดจะได้รับและก็เลเวลสิบจะได้รับและของรางวัลก็แตกต่างกันออกไปได้ด้วยนะครับผมมันจะมี costume แจกด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับในการที่ แค่ทุกคนได้หัวใจของตัวละตัวละครนั้นๆนะทุกคนก็ได้ costume แบบฟรีๆแล้วแทบทุกตัวละครต้องบอกทุกตัวเลยแหละเพราะว่าทุกตัวมี costume หมดเลยนะครับไม่ว่ายูโน่ก็มี costume เห็นปะคือมีให้หมดเลยถ้าเราอวยตัวไหนแล้วก็สามารถยัดให้ตัวนั้นไปเลยก็ได้นะครับผมโอเคตรงนี้เคลียร์กันแล้วเนาะรวมถึงนะครับผมวิธีการเลื่อนขั้นนะครับผมระดับนะครับผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับเรากดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับการเลื่อนขั้นนะครับมันจะเป็นใบ clover สี่แฉกตรงนี้นะครับผมเห็นไหมคือถ้าเต็มหลอดปั๊บนะครับเรากดให้เต็มไปเลยนะครับซึ่งในการเลื่อนขั้นแต่เลื่อนขั้นนะครับผมจะใช้สี่ clover นะครับ ซึ่งในการใช้เราสามารถใช้เศษตัวละครเราได้รวมถึงนะครับผมเราสามารถใช้เศษของตัวละครอื่นๆที่อยู่ในระดับเดียวกันได้อย่างเช่นยูโน่ผมนะครับเป็น เอส อาร์ มาก่อนเนี่ยตัวละครเศษต่างๆก็จะเป็นของ เอส อาร์ นะครับก็จะเป็น แอสตา นะครับผมก็มีให้ด้วยเห็นไหมแต่สิ่งที่แตกต่างกันออกไปคือทุกคนเราโฟกัสข้างบนนะครับผมเป็นใบ clover สามแฉกข้างบนนะครับตัวนี้จะเป็นใบ clover อเนกประสงค์ละกันคือศิลาอเนกประสงค์สามารถใช้ได้ทุกตัวละครเลยนะครับผมซึ่งผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับใช้อันนี้ในการเลื่อนขั้นระดับจะคุ้มที่สุดนะครับทำไมถึงผมแนะนำอย่างนั้นนะครับผมก็ง่ายๆเลยละกันสำหรับไอศิลาที่เป็นตัวละครนั้นๆเฉพาะนะครับผมรวมถึงไอศิลาตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะสามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ด้วยรวมถึงนะครับผมพอเรากดไปปั๊บมันจะบอกเลยนะครับว่าคุณจะแน่ใจจริงๆหรอเพราะว่ามันสามารถเอาไปเลื่อนขั้นรวมถึงปลุกพลังได้นะมันไม่คุ้มนะเว้ยอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมทำนองนั้นเลยนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่แนะนำครับผมถ้าแบบไม่จำเป็นจริงๆเนาะผมแนะนำว่าให้ทุกคนใช้อันนี้ดีกว่าเพราะอันนี้ก็หาได้ไม่ยากนะครับผมถ้าพูดตรงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำ quest นะครับรวมถึงแลกได้ด้วยนะครับซึ่งในการแลกนะครับผมก็มีให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ หรือระดับ เอส อาร์ นะครับซึ่งในการแลกแลกยังไงนะครับผมกดเข้ามาที่นี่เลยนะครับผมตะกร้านะครับตรงนี้เลยและกดเข้ามาตรงอันที่สามนะครับนี่เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจำไว้แหละเพราะว่าเดี๋ยวภาษาไทยน่าจะมีมาแล้วนะครับผมอีกไม่นานหรอกซึ่งมันจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับผมก็จะมีแบบ special อย่างนี้นะครับผมแบบพิเศษนะแล้วก็แบบธรรมดานะครับซึ่งในการที่เราสามารถใช้เศษอเนกประสงค์เนี่ยในการที่ซื้อของต่างๆในนี้ได้ด้วยนะครับในการช้อปปิ้งนะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามระดับนะครับระดับ R เอส อาร์ แล้วก็ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมตามขั้นไปนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับเราสามารถเอาแต้มที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมาแลกเลื่อนขั้นได้อย่างเช่นนะครับเอา R มาเปลี่ยนเป็น เอส อาร์ ได้เห็นไหมทุกคนรวมถึงเอา เอส อาร์ เปลี่ยนมาเป็น เอส เอส อาร์ ได้เห็นไหมครับผม แต่ในการใช้ก็จะตามที่มันบอกเลยนะครับผม ใช้ เอส อาร์ ห้า อันนะครับผมในการแลกนะครับผมเป็น เอส เอส อาร์ หนึ่ง อันในการอเนกประสงค์นะครับซึ่งเราสามารถแลกได้ไหมครับผมแล้วแต่เราเลยนะครับเราจะแลกอะไรก็แลกได้เลยนะครับผมถ้าเราขาดมันจริงๆนะอะไรประมาณนั้นซึ่งก็มีของจิปาถะเยอะแยะมากมายแหละแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไอ้พวกนี้ไม่ค่อยคุ้มอะไรหรอกอันนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมรวมถึงไอ้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เอาไว้แบบเฉพาะขาดจริงๆนะครับผมอันนี้ก็น่าจำเป็นเหมือนกันนะครับผมก็แล้วแต่มันจะมาตอนไหนนะและอย่างหนึ่งเลยนะครับไอ้ตรงนี้ครับทุกคนนี่นะครับที่ผมวงกลมให้ดูหรือว่าซูมให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นการเลื่อนขั้นของ เอส เอส อาร์ นะครับมันจะเป็นสีทองเนาะแต่ของตัว เอส อาร์ นะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะผมสีฟ้าๆนะครับผมออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยๆนะครับและอีกอย่างนึงที่อยากจะบอกเลยละกันนะครับผมต่อให้ตัวละครของเรานะครับผมเลื่อนระดับมาเป็น เอส เอส อาร์ แล้วนะครับผมอย่างเช่นยูโน่นะฮะในการอัพไปขึ้นต่อไปนะครับผมมันก็ยังใช้ ชิ้นส่วน เอส อาร์ เหมือนเดิมนะทุกคนนะมันจะคงค่าของตัวละครที่เริ่มตั้งแต่แรกนะครับผมแบบว่าตัวละครยูโน่เป็น เอส อาร์ ก็คือ เอส อาร์ ตลอดไปเลยในการใช้ของนะครับหรือตัวละคร R ก็ใช้ อาร์ ตลอดไปเลยนะครับจะไม่เหมือนแบบว่าพอเราขึ้น เอส อาร์ แล้วก็ต้องไปใช้ของ เอส อาร์ ไม่จำเป็นนะทุกคนนะมันก็จะหายากไปหน่อยเนาะแล้วก็น่าจะเปลืองแบบมากๆด้วยนะครับผมสำหรับทรัพยากรต่างๆนะครับ โอเคเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับไอศิลาพวกนี้ก็สามารถหาได้จากในการที่แลกนะครับผมไม่ว่าจะหรือทำภารกิจต่างๆอะไรมากมายนะครับผมรวมถึงศิลาเฉพาะตัวละครก็สามารถได้รับจากค่าความสัมพันธ์รวมถึงในการสุ่มนะครับผมและรวมถึงนะครับผมไอตรงนี้นะครับผมที่เอาไว้เลื่อนขั้นนะครับผมก็สามารถหาได้จาก quest นะครับผมจิปาถะตรงนี้ด้วยนะครับผมเห็นไหมทุกคนก็จะมีได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ ก็มีให้นะทุกคนนะไม่ต้องกลัวนะครับผมและก็จะมีคำถามว่าไอ้ตรงนี้จะรีตอนไหนนะครับก็ตามที่มันบอกเลยนะครับมันจะรีก็ต่อเมื่อเราทำภารกิจครบนะครับก็เท่ากับว่ามันจะไม่หายไปนั่นแหละนะครับผมรวมถึงมีนี่ด้วยครับผมกล่องเพิ่มค่าความสัมพันธ์นะจ๊ะโอเคเราจะอัพให้ดูหลายรอบแล้วนะทุกคนนะเราก็ไม่ได้อัพสักทีมาอัพกันเลยดีกว่ามาครับผมเรากำการยัดไปเลยครับแล้วก็ขออนุญาตเก็บไว้อันนึงแล้วกันนะครับเพื่อไปทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งโอเคเรากดนี้ไปเลยครับแล้วก็อัพไปเลยนะครับผมใช้เงินประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ครับในการอัพไปเป็นระดับ เอส เอส อาร์ rank สี่ครับทุกคนบึ้มไปนะครับผมดู cover สี่แฉกนะฮะ บวกเข้าไปเป็นการเพิ่ม status ต่างๆให้กับเรารวมถึงเพิ่มช่องด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับเพิ่มช่องอะไรก็คือเพิ่มช่องอุปกรณ์ให้กับเราได้แบบว่าใส่ของได้โหดมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ใส่สายได้หลายสายมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ และมันก็จะมีบอกนะครับผมในการที่จะขึ้นตัวละครเราไประดับ ยู อาร์ เนี่ย เราต้องมีเลเวลที่หกสิบรวมถึงนะครับผมใช้ของสองชิ้นในการเลื่อนขั้นด้วยนะครับผมตอนแรกในการอัพเนี่ยมันใช้แค่ขั้นเดียวแหละนะพูดตรงๆนะฮะ <laughs> แต่ที่ผมทำไปแต่ไม่เป็นไรครับผมเราทำให้ดูแล้วกันนะครับในการเลื่อนขั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปอัพเลเวลสักครู่นะฮะมาครับทุกคนเราทำตัวละครเวลหกสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเงื่อนไขตรงเป๊ะนะฮะเหลืออย่างสุดท้ายนะครับผมในการที่ใส่ศิลาทั้งสองชิ้นนะครับผมในการที่เราจะเลื่อนขั้นตัวละครเป็นระดับ ยู อาร์ ได้แล้วนะฮะกดไปเลย เจ็ดหมื่น ทองนะทุกคนนะกดไปเลยจ้านี่กลายเป็นยูโน่ร่างระดับ ยู อาร์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะแบบจะตึงๆนิดนึงรวมถึง status ต่างๆก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับผมแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเราจะปั้นอย่างนี้ผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะฮะหาตัวอวยระดับ เอส เอส อาร์ มาปั้นก่อนน่าจะดีกว่านะครับผมพวกซีซั่นที่หนึ่งนี่ตัวละคร ตู้ซีซั่นนี่เก่งแทบทุกตัวนะทุกคนนะโอเคครับผมนี่นะฮะแล้วก็จะ limit level ก็เปลี่ยนเป็นแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมระดับ ยู อาร์ นะครับแล้วก็ status ต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเกมนี้นะฮะจะตันอยู่ที่ ระดับ LR นะครับผมก็คือเวลหนึ่งร้อยนั่นแหละนะทุกคนนะก็บอกเลยว่าทุกตัวละครเราสามารถเก่งได้หมดนะครับผมเกมนี้และผมรู้สึกชอบเกมนี้เพราะตรงนี้นั่นแหละนะครับซึ่งพอเรามาถึงระดับ ยู อาร์ นะทุกคนนะเราไม่จำเป็นต้องใช้ชิ้นเศษนะครับผมในการที่อัพเป็น LR แล้วนะครับผมเราแค่เพียงทุกคนนะฮะทำเลเวลแปดสิบแล้วก็หาตรงเนี้ยรวมถึงไอศิลาตัวเองก็ได้นะทุกคนนะมาใส่สองชิ้นนะครับผมขึ้นเป็น LR ได้แล้วนะครับผมแบบแต่ที่หายากๆสำหรับผมเลยน่าจะเป็นเงิน หนึ่งแสน สามหมื่น <laughs> ช่วงแรกเงินอาจจะหายากนิดนึงละกันนะทุกคนนะ ซึ่งก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมในการที่พาทุกคนนะครับผมมาบอก สำหรับจุดเล็กๆของเกมและการในการขึ้นระดับตัวละครได้นะครับผมรวมถึงวิธีการหาศิลาต่างๆไม่ว่าจะเป็นอเนกประสงค์รวมถึงศิลาของตัวละครของเราต่างๆนะครับผมก็สามารถหายังไงเราก็บอกมาปนหมดแล้วนะจ๊ะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปวันนี้พี่นี่แหละนะครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.